สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Honda City Type Z ตัวนี้เป็นตัวท็อปปี 2002 ครับ เครื่อง 1500 ซีซี เกียร์ธรรมดาครับ รถสวยๆ เดิมๆทั้งคัน น็อตไม่เคยขยับครับ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นไม่มีดังซ้ายขวาไม่มีดัง รถไม่เคยติดแก๊สครับ ใช้น้ำมันล้วน ภายในสะอาดเจ้าของดูแลรักษาดี รถผู้หญิงใช้ครับ แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าทุกบาน พวงมาลัย power ล้อแม็ก ภาษีปี 65 นะครับ เล่มพร้อมโอน รถพร้อมใช้งาน สนใจดูรถได้ที่นิคมลำพูนหรือแยกขนส่งลำพูนนะครับ ท่านใดสนใจรถรุ่นนี้อยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ